เขาไม่มีกินอ่ะแล้วเขาก็ต้องมาขอทานใช่ไหม
เขาไม่มีทางเลือกก็อยากจะช่วยเขาแต่ถ้าถ้าสมมติว่าแอบอ้างหรือมิจฉาชีพหรือ อย่างอื่นเนี่ย ไม่สนับสนุน
ขอทานมันมีหลายประเภทไงบางประเภทนี่มาเป็นแก๊งคือมีคนมารับมาส่ง
เพราะว่าคนเราอะถ้าหากมีมือมีเท้า สามารถไปรับจ้างทำอะไรก็ได้คนที่เขาไม่มีการศึกษาเขาก็ยังไปเป็นลูกจ้างไปทำก่อสร้างไปอะไรก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องมานั่งเฉยๆเพื่อจะไปขอเงินคนอื่น
ถ้าเกิดไม่มีจริงอะทำไงบางบางครอบครัวเราไม่รู้นิสัยไม่มีกินก็เลยว่าทำงานนี้สบายกว่าไปนั่งขอทานริมทางอย่างเนี้ย
เพราะว่ามันก็ไม่ดีอ่ะ มันน่าจะทำอาชีพอื่นมากกว่า
คิดว่าไม่หลอกลวงเพราะว่า บางคน ดวงวาสนาจะไม่เหมือนกัน
คงไม่ไม่น่าหลอกลวงเพราะ ถ้าเขามีอาชีพทำมีงานทำดีๆเขาคงไม่มาขอทาน
เขาไม่หลอกลวงนี่ลูก เขาก็ขอให้ก็ให้ไม่ให้ก็เขาไม่เอา เขาไม่ไปหลอกลวงแล้วเขาไม่ไปขโมยใครกิน
ทุกวันนี้ คิดว่าเป็นการหลอกลวง
รู้สึกไม่ค่อยดีอ่ะมีอาชีพอื่นเยอะแยะ อืมเขาทานงานสบายมั้ง
เขายังมีมือไม่ใช่เหรอก็ต้องไปทำงานอื่นเป็นแม่บ้านรับเงินเดือนอย่างนี้
อย่าไม่ไม่อยากให้มีขอทานอ่ะเพราะมันไหนมันไม่ดีไงมันไม่เรียบร้อย
เขาไม่มีที่อยู่ แล้วเลยมาให้เขาอาศัยอยู่
ก็ตอนนั้นเขามาอยู่กับแฟนของนาโอเขาพามาเป็นเด็กที่บ้านกับก่อนนู้น
ตอนนั้นเป็นลูกจ้างนี่ทำอาชีพอะไรคะ
ก็เช็ดกวาดถูบ้าน
อืม
ไม่ได้ทำอะไรมากก็ล้างจานอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นแหละ
เมื่อก่อนเขาแต่งตัวเป็นผู้หญิง เป็นกระเทยแล้วก็ไปเต้นอะโกโก้ที่แถวพัดพง แล้วจากเขาอยู่ทางโน้นแล้วเขาโดน ยังไงไม่รู้ของเงินมากหรืออะไรเขาก็เลยหนีออกมา แล้วก็มาเจอกับมนุษย์ มนุษย์ก็เลยให้มาอาศัยอยู่ที่นี่
พี่เอิบรู้จักกับพี่นกเล็กได้ยังไง
รู้จักตอนแม่พามาเข้ามาอยู่ในบ้าน
คือปีสามแปดไปเที่ยวบ้านเพื่อนที่คลองตัน ไปเห็นเขา โดนใช้แบบ ไงอ่ะเหมือนขี้ข้า ใช้ไม่ถูกใจเขาก็โดนตีเห็นแล้วสงสารเราก็เลยชวนเขามาแต่มาอยู่ด้วยกันไหม แต่ของเราอ่ะไม่ได้แค่คนรวย มาช่วยกันเลี้ยงลูกเราไหมเรามีข้าวให้กิน มีที่ให้นอน เขาก็เลย ตัดสินใจอยู่พักแล้วเขาก็ตามมา
นิสัยยังไงอ่ะมันยังไงอ่ะมันก็ คุณมาปูบอกไม่ถูกมันมันก็ดีมั่งไม่ดีมั่งอ่ะ
อืม
ส่วนดีมันก็มีด้วยว่ามันขยันส่วนไม่ดีมัน ไม่ชอบหยิบนู่นจกนี่อะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่มีขโมยไม่มีอะไร
ไม่กลัวเขาเหรอ
ไม่กลัวเขาเป็นคนนิสัยดีอ่ะ เขาขยันเขาไม่ไม่ขโมย
เป็นคนที่ไว้ใจได้ เขาก็จะมีน้ำใจกับเราตลอด ไม่ว่าอยากจะกินอะไรไหมมาถึงจะถามกินอะไรหิวอะไรคือเขาจะมีใจเผื่อแผ่ตรงนี้นะพูดถึงเขามีน้ำใจ
ก็เขาเขาไม่เคยมีอาการที่สอบมาก่อนว่าเป็นขโมยหรือเป็นอะไรไม่มีเขาไม่เคยมีไงเพราะมันหลายปีแล้วนะเป็นสิบปีแล้ว
ก็ถ้าไม่สนิทก็จะเงียบไม่คุย ถ้าสนิทก็คุยกันแบบตลกเสียงดังอะไรเงี้ย
มีเรื่องขโมยหรือยุ่งกับยาเสพติดไหม
ไม่มีไม่มีเล็กไม่มีขโมยไม่มียาเสพติด
เขาเขาไม่ได้ขโมยเขาไม่ได้ขโมยของแต่เขาหยิบของแบบว่าเอาไปใช้หรือเอาไป ไปอะไรเงี้ยส่วนตัวไอ้อย่างขโมยเนี่ยไม่ได้ขโมยของที่เราไว้เนี่ยวางไว้หรืออะไรเนี่ยเขาไม่ขอ
อ๋อ
เขาหยิบไปหยิบเอาไปใช้ส่วนตัวอย่างเช่นว่าปูนวางแป้งไว้หรืออะไรน้ำพริกติกอะไรเงี้ยเขาไม่ขอหยิบเอาไปใช้มั่งอะไรมั่งแล้วโป๊จะว่าว่า อย่าหยิบของที่โดยโดยยังไม่ได้รับอนุญาตนะโป๊จะว่าเขา
ไม่อายเหรอที่แบบเหมือนมีคนในครอบครัวทำงานอาชีพขอทาน
ไม่อายอ่ะ ไม่รู้แบบเฉยๆนะไม่เคยอายใครเขามันก็ไม่ได้ทำอะไรผิดใช่ป่ะล่ะมันแค่ขอทานเฉยๆแค่นั้นเองมันเขาก็ทำงานสุจริตไงไม่ได้ปล้นหรือไปอะไรใครคนอื่นนะไม่ได้เบียดเบียนใครอย่างเงี้ย
ย่าไม่รู้จะพูดยังไงเขาไม่มีอาชีพอะไร บัตรอะไรอะไรเขาก็ไม่มีเพราะเขาหนีออกจากบ้านมาตั้งแต่เขาเล็กๆเขา พ่อแม่เขาไม่ชอบว่าเขาแต่งตัวเป็นกระเทยเป็นผู้หญิง
แบบคนเจอแล้วมันแบบน่าอายเราต้องหลบหน้าคนอื่นพอพี่นกเล็กเนี่ยพอเขาเจอ แบบหนูใช่ไหมเขาก็จะหลบหน้าเขาแบบเขากลัวคนที่แบบรู้จักไง
ขอทานนี่เป็นอาชีพที่น่ารังเกียจไหมในสายตา
ถ้าให้เราคิดเราไม่น่ารังเกียจเนาะ เพราะว่าบางคนความรู้ไม่มี ใช่ไหมไม่รู้จะประกอบอาชีพไหน ไม่น่ารังเกียจ
คิดว่าทำไมเขาถึงต้องเป็นขอทาน
ไอ้ เซเว่นนี่มันเอาวุฒิมอะไรจบมอะไร
มสาม
มสามโอ้โห เล่นมสามเลย คนไม่จบก็ทำไม่ได้นะ
ใช่
แม่งมันไม่รับเลยอ่ะ
ก็เขาอ่านหนังสือไม่ออกเนาะ ญาติพี่น้องไม่มี เขาต้องหาอาชีพติดตัวเขาแหละเขาคงทำได้อย่างเงี้ยแหละเนาะ
เขาไม่มีบัตรไงเขาก็เลยทำงานอย่างอื่นไม่ได้ไม่มีเอกสารอะไรติดตัวไง
เขาไม่รู้ไปทำอาชีพอะไร เพราะเขาไม่มีอะไรทั้งนั้น ตัวเขาไม่มีบัตรไม่มีอะไรทั้งนั้นหนังสือก็ไม่รู้ เขาก็ต้องใช้ชีวิตเขาเป็นอย่างนี้จนกว่าเขาจะตาย
ทำไมพี่นกเล็กถึงถึงทำทำอาชีพเนี้ย
มันได้เงินเยอะอ่ามันได้เงิน ทำงานก็ไม่มีเงินเก็บก็มันของมันแพงอ่ะ
ก็จริงของแพงจริง
ตกค่าไอ้ข้าวราดแกงจานนึงก็สี่ห้าสิบแล้ว
ใช่ใช่
จานเดียว
เดี๋ยวนี้
แล้วมันพอกินเหรอ วันหนึ่งวันละสามสี่ร้อยก็ไม่พอนะไหนจะน้ำอีกแพงอะไรก็แพงจริง
เคยลองไปสมัครงานอย่างอื่นดูยัง
โอ้ไม่ไม่เอามันได้เงินเงินน้อยขี้เกียจอ่ะ ไม่เอาไม่ทำอย่างนี้ดีกว่าคอยสบาย ได้เงินเยอะมันได้เงินเยอะจริง
ออกไม่เป็นเวลาหรอกบางทีอ่ะก็ออกดึกบางทีก็เช้าแล้วแต่เขา แถวรัชดาไงอโศกแล้วแต่เขาจะไป
เขาไปเรื่อยนะลูกส่วนมากเขาจะอยู่แถวประตูน้ำ
เคยเจอเหรอตรงไหนคะ
ที่สนามกีฬา
สนามกีฬาห้วยขวาง เจอพี่เขาขออยู่เหรอ
เขาน่าสงสารเขาแบบ ยังไงอะน่าสงสารมาก
หมายถึงว่าเจอข้างนอกน่าสงสารเนาะ
ตรงรัชดาตรงนั้น
แป๊บเดียวได้สองร้อยจริงเหรอแล้วปกติได้เท่าไหร่
เนี่ยได้สองร้อย
ได้เป็นอ๋อเป็นเหรียญแล้วปกติ
เดี๋ยวไปเที่ยงคืนเดี๋ยวไปอีกอ่ะ
ไปตรงที่เดิมเหรอ
อ่าที่เดิม
แล้วปกติได้เท่าไหร่ปกติได้เร็วขนาดนี้ไหม
ก็ประมาณบางทีก็พันกว่าบางทีก็เจ็ดแปดร้อย
จริงเหรอพี่
ก็เก้าร้อย
นานแค่ไหนพันกว่า
ก็เดินไปเรื่อยๆอ่ะ เนี่ยแป๊บเดียวได้สองร้อยแล้วแป๊บเดียว
เจอคนมาแกล้งบ้างวะเนี่ย
โอ้ไม่
จริงเหรอ
ไวเนอะแป๊บเดียวเดี๋ยว
จริงไวมาก
เดี๋ยวเที่ยงคืนไปอีกแล้ว
เขาบอกเขาบางทีไปขอวันนึงเขาได้ หกเจ็ดร้อย บางทีวันไหน ได้มากหน่อยได้ถึงพัน
เคยขอได้เยอะสุดเท่าไหร่
ก็พันกว่า
ต่อวันเหรอ
ต่อวันต่อวัน
วันหนึ่งนี่ขอกี่ชั่วโมง
ก็ ก็หลายชั่วโมง
ไม่ร้อนเหรอพี่นกเลยใส่แขนยาว
ก็ร้อนเหมือนกันต้องอดทนมันร้อนแต่
ก็ต้องใส่เสื้อตัวเดียวอย่างนี้ตลอดเลยเหรอ
ใส่เสื้อผ้าดีๆเขาไม่ให้ ต้องใส่เสื้อผ้า ดำๆมืดๆอะไร โทรมๆอะไร ใส่เสื้อผ้าไม่ค่อยดี
ถ้าพี่นกเล็กกลับไปทำงานที่พัดพงเหมือนเดิมกับทำอันนี้อันไหนดีกว่า
อันนี้ดีกว่า เอออันนี้ดีกว่า
ย่ารู้ไหมว่าเขามีเงินเก็บเท่าไหร่
เงินเก็บตอนนี้มีอยู่หมื่นกว่าบาท แต่เมื่อก่อนที่เขามีเยอะเขาก็โดนคนหลอกหมด
แต่ก่อนเขามีเยอะประมาณเท่าไหร่ประมาณ
เป็นเกือบเกือบแสนได้มั้ง
แล้วคือตอนเนี้ยรู้มาว่าพี่เอิบเป็นคนที่คอยดูแลเรื่องเงินของเขาที่เขาขอทานมาได้ใช่ไหม
ใช่
ก็คือเราดูแลยังไงบ้าง
ก็เขาได้มาจะฝากเพื่อเพื่อก็เอาเข้าธนาคารให้เขาถ้าเขาใช้อะไรก็ให้มาเบิกเอา
กลัวคนอื่นจะมองไม่ดีไหม
เพื่อก็เฉยๆนะเพราะเราไม่ได้ทำอะไรเนี่ยเราแค่เก็บเงินให้เขาเฉย
รู้เรื่องพี่จุ๋มกับพี่นกเล็กไหม
ๆก็รู้นะ เล็กมันชอบจุ่มตั้งนานแล้วตั้งแต่สมัยมาอยู่ที่เนี่ยใหม่ๆแล้วก็ห่างไปแล้วก็พอกลับมาก็อย่างเงี้ยพอช่วงเล็กเก็บเงินได้ขอทานได้มันก็ไปหลอกเงินเขาอย่างเงี้ย พาไปซื้อของที่มันแพงๆให้เงินซื้อโทรศัพท์อะไรเงี้ย ของใช้ดีๆ
เราไม่ชอบ แต่เราห้ามเขาไม่ได้จิตใจของเขา เขารักของเขาอันนี้ห้ามกันไม่ได้ เขายอมที่จะให้
อืมแล้วว่าเขารู้จักกันมานานแล้วเหรอ
นานมาก ตั้งแต่เอามาอยู่นี่ไงแล้วเราปีสามแปดนั่นแหละ
อืม
เพราะว่าอยู่บ้านรวมกันหมดไง ก็ต้องคุกคีอยู่ด้วยกัน
แล้วก็เลยชอบกันตอนนั้น
เขาอะเป็นฝ่ายชอบ
อืม
ชอบมาตั้งแต่เด็กๆอืม
อย่างว่าเขาไม่ได้เป็นผู้ชายเต็มตัวเขาเป็นเหมือนคนสองเพศแล้วเขาก็ไปชอบผู้ชาย ก็ ผู้ชายพูดขออะไรเขาก็ให้เขามีอะไรเขาก็ให้ ก็รู้อยู่แล้วว่าผู้ชายก็ไม่ได้ รักไม่ได้อะไรแต่เขาก็เต็มใจที่จะให้
ปกติมันอยู่แถวนี้ทั้งวันนะจุ๋มเนาะ เนอะอะไรนะ
ก็มาว่ะวันนี้ไม่มา
ไม่มาข้าวเนี่ยเสียหมด
อ๋อจะเอามาเผื่อนาง
เราให้เขากิน
ให้
เสียหมดเลย
พี่จุ๋ม
บอกตลอด
อืม
แต่ความรักของเขาเขาเต็มใจจะให้เพราะเขารัก
แล้วในฝ่ายของตัวผู้ชายเองเราได้ตักเตือนอะไรเขาไหม
อ๋อด่าประจำ
ก็สงสารมันอะไม่อยากให้มันไปหลอกเขาอะ
เคยเคยเตือนพี่นกเล็กเรื่องนี้บ้างไหม
เคยแต่เวลาไอ้นั่นอ้อนก็ให้เขาเหมือนเดิม
เขาไปหามากว่าจะได้แต่ละบาทแต่ละร้อย แล้วมาเอาของเขาไปอย่างเงี้ยมันไม่ดี เราเลยเขาเต็มใจให้ เพราะเขารักจุ๋ม แต่จุ๋มมันไม่สมควรจะเอา
อยากให้เขาเก็บเงินไว้อะ เก็บไว้เลี้ยงตัวเองยามแก่เพราะตอนนี้เขาห้าสิบสองแล้ว
อืม
เราเข้าใจอะคนไม่มีบ้านอยู่
ก็ไม่ได้รวยอะไรหรอกอาชีพอย่างนี้ แต่เขาก็พอมีเงินเก็บ แต่เอาเงินไปใช้อย่างไม่เป็นประโยชน์ ทุกคนเห็นผลประโยชน์ไงตรงนี้กับเรื่องเงิน ก็อยากจะเข้าไปช่วยดูแลเรื่องเงินให้ แต่เมื่อเอาดูแลของเขาแล้ว ก็ ดูแลได้ไม่เต็มที่ก็เอาของเขาไปใช้ด้วย เขาก็ไม่รู้หรอกว่าเงินที่เขาฝากฝากไว้อะมันจะร่อยหรอไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย เขาต้องการอยากอยู่กับคนกลุ่มมากมากกว่า เพื่อจะได้ใกล้ชิดกับคนที่เขา ชอบอยู่หรืออะไรเนี่ยแต่ก็ เขาก็น่าจะรู้ตัวนะ ว่าไอ้สิ่งที่เขาทำน่ะ มันก็ได้มีไม่มีผลดีอะไรกลับมาหรอกมันก็มีแต่โดนหลอกลวงไปวันๆหนึ่ง มันอยู่ที่ตัวเขาจริงๆเขาจะดำเนินชีวิตเขายังไงแต่เขาก็ยังต้องทำงานอันเนี้ยเป็นอาชีพหลักของเขาตลอดไปนั่นแหละ
เขาเขาก็จะขอทานของเขาอย่างนี้แหละเพราะเขาคงไม่เปลี่ยนอ่านหนังสือก็ไม่ออก ความรู้ไม่มีอ่ะเขาคงคิดว่าเขาขอตังค์คนกินไปวันๆดีกว่าถ้าเลือกได้เขาคงไม่อยากเป็นขอทาน